สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Go Daily นะครับก็เป็นแอปอ่านข่าวแล้วก็ทำภารกิจเล่นเกมต่างๆนะครับ เพื่อสะสมคะแนนนะ ตัวนี้เนี่ยผมก็มีคะแนนอยู่ที่ 18 ล้านนะครับ1ล้านคะแนนเท่ากับ 10 บาท หรือว่า 100,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ ตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งกดถอนไปเมื่อวานนะครับ แต่ว่าเงินมันยังไม่เข้านะ คือระยะหลังมันประมาณ 3 วันนะครับ เงินถึงเข้านะครับ ถอนไปเมื่อวันที่ 2 ตุลานะครับ วันนี้วันที่ 3 นะ มันก็ขึ้นตรวจสอบนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของคะแนนที่ผมได้รับ คือคลิปก่อนที่ผมทำนะครับ ก็คือผมเติมเกมให้เพื่อนดูนะครับ ทีแรกนึกว่าผมมันไม่ได้คะแนนแต่ว่ามันได้อยู่ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้คะแนนเพิ่มอีก 4 ล้านคะแนนนะครับ แต่ว่าตัวอเดลมิสเนี่ยมัน หมดอายุไปละอีกอันนึงนะเนี่ยมันหมดอายุไปแล้วนะครับ ซึ่งมันกดดูไม่ได้ก็เลยเสียดายอยู่ แต่ว่าในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Legend of Sword เนี่ยมันยังขึ้นภารกิจให้ผมอยู่นะ ก็เลยยังงงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูก่อน เนี่ยในส่วนของเลเวล 400 เนี่ยผมก็ยังได้นะครับ ได้มา1,800,000 คะแนน ทีแรกนึกว่ามันจะไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ได้ปกตินะ แล้วก็ในส่วนของการเติมเงินนะครับ คือภารกิจตรงนี้เนี่ยมันยังนับให้อยู่นะ ก็เลยได้เพิ่มมาอีก 4 ล้านคะแนน แล้วก็ ของวันก่อนได้มาเพิ่มอีก1,800,000 คะแนนนะครับ ไม่ใช่ดิ 18 ล้านคะแนนนะครับ 18 ล้านคะแนนเนี่ยเท่ากับ 18 บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ 180 บาทก็ได้ ชิวๆเลยนะครับ ได้จากการเติมอีก 4 ล้านคะแนนนะครับ ก็เลยได้ถอนไปนะ ก็ประมาณนี้ ได้ของอเดลมิสด้วยนะครับ ในส่วนของแอปนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยได้นะ ตัวไหนที่มันเติมขั้นต่ำไอ้ถูกๆเนี่ยแล้วได้คะแนนคุ้มเนี่ย ผมแนะนำ ก็เติมนะ หรือว่าไม่เติมก็ได้นะครับ แล้วก็คิดผลได้ผลเสียเองนะครับ ในส่วนของที่ผมทำรอบก่อนนะครับ ที่ได้มา 5 ล้านคะแนน ผมเติมไป37 บาทนะครับ แต่ว่าได้มา 54 บาทไง มันก็เลยคุ้มนะครับ ก็เลยเติมไป ซึ่งรอเงินเข้าอีกทีหนึ่ง แต่ว่าผมได้เยอะสุดก็คือ Legend of Sword นี่แหละ ก็ประมาณนี้ อีกแอปเสียดายมันไม่ได้คะแนนนะครับ ผมก็เลยไม่เล่นต่อนะ Moon and Sword 2 นะครับ ก็เป็นแอปเกมเหมือนกันเลยนะครับ คือเหมือนภาค 1 แล้วก็ภาค 2 นะ แต่ก่อน Moon and Sword 1 เนี่ย ก็เคยเล่นนะครับทำภารกิจอยู่ Moon and Sword 2 มาเนี่ยผมเล่นแล้วมันไม่ขึ้นให้ก็เลย ค่อนข้าง เซ็งเหมือนกันนะ ก็เลยไม่ได้เติมนะครับ ไม่ได้ทำภารกิจเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยผมก็เล่นให้มันเป็นเลเวล400 เหมือนกันนะครับเลเวล400 ตัวนี้เนี่ยคะแนนได้7ล้าน2นะก็ประมาณนี้ ส่วนเลเวล300เนี่ยก็ได้คะแนนอยู่ที่ล้าน8ตัวนี้มี450,000ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าภารกิจผมยังเหลืออีก29 วันนะ แต่ว่าผมโหลดมานานแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Go Daily นะครับ quest พวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ก็คือเน้นเล่นเกมอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะ ก็รอดูเกมเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนที่ได้คะแนนเยอะเราค่อยเล่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็เล่นไปละ เดี๋ยวลองดูอื่นๆดู เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ดูช่องผมก็มาคอมเมนต์อยู่บอกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อย ได้ดูทำภารกิจพวกนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาเล่นเกมซะมากกว่านะครับ ก็ลองเลือกดูนะ ก็ต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับว่ามันให้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยกี่วันนะครับ เช่นตัวนี้เนี่ยระยะเวลาก็คือ 30 วัน ผ่านด่านถึง แต่ละด่านก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าถึง 501 ก็คือได้ 6 ล้านนะครับไอ้630,000 คะแนน ถ้าเราได้ทั้งหมดก็ยังได้แค่2 ล้านคะแนนนะครับ คิดเป็นเงินเนี่ย20 บาทนะ อาจจะใช้เวลาทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เลือกดูดีๆนะครับ ในส่วนของถ้าถามว่า TapCoin แล้วก็ Go Daily ตัวไหนดีกว่า แต่ว่าผมว่า TapCoin นะ แต่ว่า Go Daily ก็ไม่ต่างกันนะแล้วแต่คนจะชอบตัวไหนนะครับ แต่ว่าผมชอบTapCoin ซะมากกว่า แต่ว่าไอตัว ID หลักผมมันไม่ค่อยมีแอปใหม่มาให้เล่นนะครับ ก็ค่อนข้างเซ็งนะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าก็ถอนไปเยอะเหมือนกันนะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ